ครับ สวัสดีนะครับผมสองบ่าวอีสานพี่น้อง โอ้ มื้อนี้คือนอนสบายใจเสิบแท้น้อเนาะ มื้อนี้บ่มีธุระไปทางใดบ่มื้อนี้
เอาไปรอแปดรอบ
ครับ
ตลบก็แย่ง
รอบแปดรอบแล้ว
ไปเสดอเสดออยู่ไสบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวนำเนาะ
<laughs> นะครับผมเนาะ โอ้ย พี่น้อง ไปหาออกรถทางใดก็บ่กล้าให้ออก <laughs> เป็นบุคคลบ่มีหลักแหล่ง ทำงานไม่มีหลักแหล่ง ที่อยู่บ่ที่อยู่อาศัยบ่ชัดเจน เขาไว้ออกรถ <laughs> โอ้ยเนาะ
ซื้อสดเลยคันละห้าหกพันน่ะ
สู้มันก็ได้อยู่คันละห้าหกพันก็เป็นซื้อสด หาให้แหน่จั่งว่า
ในเมืองเยอะแยะเอาไว้เบิ่ง
เจ้าก็เจ้าต้องเป็น
นายโยก็มีตัวร้านขายรถมือสอง
อยู่ใด
ปากซอยเจ้า
อืม คันละแพงเติบเดะ ข้อยทักถามแล้วมื้อนั้น แล้วพี่น้องบรรยากาศก็ เมื่อกี้ฝนทำท่าลงเม็ดว่ามันสิตก ลงเม็ดใหญ่พร้อมเด้อเมื่อกี้นี่
เจ้ามานั่นล่ะ
<laughs>
ตัวแรก
แม่แล้งแม่แล้งเขาเอิ้นแม่แล้งครับผมเนาะเงียบกริบเลยพี่น้องบัดทีนี้ แต่ว่าบรรยากาศมื้อแลงเป็นฝนตกอยู่เดะ มันอ้าว มันอึมครึม บุญรอดเป็นจั่งใดล่ะพะนาง หาวดงๆบ่ซุมื้อนี้ บุญรอด
รอดแล้วล่ะ
หาวดงๆแล้วแม่นบ่ เหลือแต่พี่โด้แหล้วเนาะโด้เนาะ
ข้อยก็ว่ามันคือเงียบเงียบ
เป็นหยัง
ข้อความมันก็มี
เอ้า บ่ได้เป็นหมู่เรา มันส่วนมากมันสิไปซ่อนอยู่สแปมหั้นล่ะ บ่ได้เป็นหมู่กันในเฟซ <laughs>
แม่นสิเป็นร้อยคน
เอ้า พิจารณาเบิ่งเอา <laughs> เจ้าต้องเปิดเป็นเพจ มันจั่งรับเพื่อนได้บ่จำกัด
เพจก็มีแต่ว่าเขาข้อยบ่ได้โฆษณาเพจไง
นั่นล่ะ ต้องให้เข้าไปทักในเพจจั่งจะ อ่า รับเพื่อนบ่จำกัด
ไปโฆษณาเฟซ
แล้วก็ทักทายทักกันได้พร้อม คือจั่งเฟซ เฟซนี่รับเพื่อนจำกัด แล้วก็คันแม่นผู้ใดบ่ได้เป็นเพื่อนนี่จะไปในสแปมหมด
เพจก็มีแต่บ่ค่อยได้เข้า
ลงคลิปแหน่แหม
บ่มีคลิปลงซั่นเลย
เอาคลิปเศร้าพระเอิ้งสิก็ได้ตัว
ไอ้ไอ้คลิปคลิปไอ้ที่เขาถ่ายนี่เขาลงเพจก่อนหรือลง YouTube ก่อน
ลงได้ก่อนก็ได้ว่าแต่เขาบ่ก๊อปไปก่อน
อ๋อ เขาสิฮู้ได้จั่งใดว่าเขาสิก๊อป
โอ้ยบ่คือจั่งช่องใหญ่ช่องพระเอกจั่งซี้ลงปุ๊บเขาดูดไปปั๊บเลย
บ่คือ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 เฮาลงอันใดมันจั่งค่อยสิบ่ว่าเฮาก๊อปมาแหม
ลงเพจก่อนแล้วก็ให้ลง YouTube เราจะพาย่างเบิ่งบุญรอดจักหน่อยเนาะพี่น้อง บุญรอด บุญรอดเป็นจั่งใดแน่น้อบุญรอด ฮะ ฮะ ฮะหาวเป็นจั่งใด หาวเป็นจั่งใด บ่โดดบ่โดด บ่โดด บ่โดดบ่โดด บ่โดด บ่โดดบุญรอด เอ้ยนัวเอ้า อึ๊บอึ๊บมา ปิดทัน ปิดทัน ดื้อคัก ฮะ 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 บุญรอด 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 <laughs> ดีดีถึกปล่อยมาแล้ว เอาเอาเอา
เดินมาเยี่ยมน้อง บุญรอด
เอาเอา
อืม
เอา เอ้ยเอา เออ
นุ่งขาสั้นไม่ไม่ได้เลย เล็บยาว
หยอกแข้งแท้ โดดต่ำว่าแม่นอัน
อืม
อ้าว
ไกลบุญรอดนะ แกมาเยี่ยมน้อง แกมาเล่นกับน้อง อืม อืม เออ อืม
เสียงมันเฮา
อืม แน่นอน อืม อืม นะแน่นอนแน่แน่
เอาเอาเอา
แน่จอมทำลายบอกว่า
เสื้อผู้ใดล่ะ
เสื้อเสื้อทำบ้านที่ริ้วเลย
อ๋อ
อืมอืมอืม
จอมทำลายพี่น้อง
กัดตัวอย่างดีกว้างหน้า โอ้วันนี้น้องอุ๋งอิ๋งอ้วนอีกแล้ว
สวัสดีครับ
น่าจะมั่มเลย บ่าวอีสานได้ทุกปีน้องอ้วนทุกปี
ดูมีน้ำมีนวลมากยิ่งขึ้น
น้ำ
อีหลาเบิ่งมีน้ำมีนวลมากยิ่งขึ้นพี่น้อง
อืม
น่าหลอดเนาะ เนาะ เนาะ เนาะเนาะ
เอาเปลี่ยนจากตัวโน้นไปได้ตัวนี้มาอีกได้มาจากไหนอีกอ่ะตัวนี้
เอา
อ่า ดูความต้นอืม อืม
อีหยังอีหยังอีหยัง เออ เนี่ยเนี่ย
อืม อืม
หาเล่นน้ำไป หาเล่นน้ำ
ว่าจะให้เล่นอยู่แต่ฝนมันกลัวฝนตก มานี่มาอุและผีไปไป ดูน้องนะ
เออ
มาเร็วมา
บุญรอดว่าไปน้ำเนี่ย
ถ้ามีเด็กแล้วก็มีร่างบาง
ตลอดไปน้ำเนี่ย นี่ก็บ้านฮักสองทองนะครับผมเนาะโอ้พี่น้อง ปวดบ้านเลขที่พี่น้องบ้านฮักสองทอง บุญรอด บุญรอดบุญรอด นะครับผมเนาะเห็นน้องแข็งแรงก็ดีใจเลยพี่น้องนะครับผมถือว่า ผ่านไป ได้ด้วยดีนะครับผมเนาะสำหรับบุญรอดต้องขอขอบคุณ พลังความฮักนะพี่น้องเนาะความแพงพลังความเมตตาจาก เอฟ ซี อีหลาน้อยนะครับผมเนาะที่ซอยกันพี่น้อง จนน้อง แข็งแรงนะครับผมเนาะจนน้อง ดีขึ้นเลยพี่น้องนะครับผมเนาะอ่าใช้ชีวิตได้ อ่าต่อชีวิตได้นะครับผมเนาะอันนี้ต้องขอขอบคุณ <laughs> อะ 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 ครับคลิปนี้บ้าสารขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมสวัสดีเด้อบุญรอด สวัสดีครับก่อน เร็วเร็ว สวัสดีครับ <laughs> ปั๊มกับตุ๊กตาแล้วพี่น้อง